สวัสดีครับ ผมบอสริเวอร์ไซด์แลนด์และครอบครัวมังกรทอง แห่งลุ่มน้ำเพชรบุรีครับ วันนี้มาอวยพรปีใหม่ปี 69 นะครับ ก็คือ 2569 แห่งปีม้าทองคะนองศึกครับผม วันนี้ทีมงานเราก็จะมาอวยพรวันปีใหม่ขอให้ FC ทุกท่านแล้วก็นักลงทุนแล้วก็พี่ๆที่ติดตามเพจบอสริเวอร์ไซด์แลนด์แล้วก็ ทุกช่องทางในแพลตฟอร์มนะครับผมให้มีความสุข ให้มีความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ ปีนี้ถ้าไม่มีที่เขาดาว ก็เรียนเชิญที่โครงการดากอนเอมเบสพูลวิลล่าหรือว่าลานมังกรทองลุ่มน้ำเพชรบุรีของเรานะครับท้ายสุดนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยของเรานะครับ ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านให้มีความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกท่านครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ